สวัสดีค่ะ Hello everyone สวัสดีแม่ เอฟ ซี ชาวไทยและชาวต่างชาติทุกๆท่านนะคะ Welcome to บ้านไร่ใบบุญ Thailand นะคะ โอ้โหเสียงร้องดีใจกัน โอ้ยเล่นโคลนปะแป้งเต็มที่เลยนะคะ มาดูหนุ่มสาวจีบกันนะคะ โอ้ยพ่อใหญ่ของเราก็เล่นโคลนเหมือนกัน
เป็นวิถีของธรรมชาตินะครับ พ่อใหญ่นี่ได้ใช้ชีวิตคุ้มค่ามาก ตอนนี้ในบั้นปลายชีวิตนะครับ หึ ห้ามอ่ะ อืมธรรมดา นะครับ อ่าเมื่อไอ้บึกอันนี้บึกไอ้ อันนี้บึก อากาศเกียบึก ไอ้โชคเตะจีเนาะเท่า
มอมแมมเลย ปล่อยดะด้วย
ธรรมชาติครับที่สวยงาม รังสรรค์ได้ดีมากๆนะครับ สำหรับพ่อใหญ่นะครับ อายุหกสิบกว่านะครับ แต่ว่า ได้ใช้ชีวิตอย่าง มีความสุขในบั้นปลายชีวิตนะครับ นี่คือบั้นบั้นปลายชีวิตของเขาตีที่มีด้านงอนเนี่ย นี่ครับ นี่คือความสุขนะครับ เป็นสิ่งเดียวที่ผมได้มีกำลังใจทำงานอยู่ทุกวันนี้ก็คือแบบนี้นะครับผม ที่ผมมีกำลังอยู่ต่อยืนต่อ ยืนหยัดอยู่ได้ก็เพราะตรงนี้แหละ จุดที่มันทำให้เราได้เห็นความสุขที่แท้จริงของช้างนะครับ ความสุขที่ผมเห็นแล้วผมก็หายเหนื่อยนะครับ แล้วก็ได้สู้ต่อไปกับแม่ๆทุกท่านนะครับ เป็นความสุขที่น้องช้างได้รับเต็มๆนะครับผม นี่คือพ่อใหญ่ครับผมนะครับ อยู่กับธรรมชาติของเขานะครับ ตอนนี้ท้องฟ้าก็สวยงามมากนะครับ นะครับ สุขใดเล่าเท่าได้เห็นช้างได้มีความสุข ไม่คิดว่าช้างหกสิบปีจะได้มีกำลังวังชาขนาดนี้นะครับผม อายุหกสิบแล้วนะครับหกสิบแล้ว เราปล่อยเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ อยู่แบบธรรมชาติ ที่เล่นโคลนเนี่ยไม่ใช่สกปรกอะไรนะ แต่จะเป็นการพอกผิว แล้วก็ไล่ยุงไปในตัวนะครับ เพราะว่ากลางคืนยุงเยอะมากนะครับสาวๆก็ปรึกษากันนะครับ บนพื้นฐานที่มีความสุขมาก นี่ครับ ดูครับ ดีอกดีใจ ชมคลิปของเราแล้วถูกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เรานะครับผม เป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะครับ วันนี้ผมในนามเจ้าของช่อง PlaiMam Channel ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านในการติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ Thank you very much for watching. Bye bye. I love you everyone. สวัสดีครับ